เครื่องของคุณอภิพัฒน์นะคะ สีเขียวจะเป็นปุ่ม start นะคะ ส่วนสีแดงจะเป็นปุ่มหยุด แล้วก็ส่วนสีดำจะเป็นปุ่มย้อนกลับนะคะ ลองกด start ค่ะ เครื่อง ทำงานได้ปกตินะคะ เราจะกดปุ่มย้อนกลับดูนะคะ ย้อนกลับ เวลาจะเปลี่ยนมากดปุ่มต้องกด stop ทุกครั้งนะคะ เครื่องใช้งานได้ปกติเลยค่ะ สติกเกอร์ตรงนี้ลอกออกได้นะคะ